แปลไทยโดยเพจ กีวีมังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
คุณลู่ทำไมคุณถึงคิดว่าฆาตกรเป็นผู้หญิงล่ะครับ แล้วคุณว่าเขาเคยโดนผู้ตายรังแกมาก่อนงั้นเหรอ
ที่จริงก็ให้นิดเดียวเองค่ะ ผู้ตายทั้งสามคนหน้าตาดีกันหมด ปกติชอบแต่งหน้ากันทุกคน แต่ว่าตอนตายกลับไม่แต่งหน้า จากสถานการณ์นี้เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตอนที่ผู้ตายทั้งสามคนนี้ไม่มีเครื่องสำอางอยู่บนใบหน้า พวกเธอก็หน้าตาธรรมดา
ที่พูดมาก็มีเหตุผล ผู้หญิงคนนี้ยังอายุยังน้อยอยู่เลย แต่เธอกลับมีเหตุผลในการวิเคราะห์คดีอย่างมาก เธอไม่เหมือนกับนักศึกษาจิตวิทยาทั่วไปจริงๆ แล้วทำไมคุณถึงบอกว่าฆาตกรดูไม่ฉลาดล่ะครับ
จริงๆฉันเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องส่วนตัวของผู้ตายทั้งสามเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็อาศัยข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง ฉันเลยตัดสินสถานการณ์ของฆาตกรไปได้มากกว่านี้ และนอกจากนี้เรื่องคดีมันเป็นหน้าที่ของคุณไม่ใช่เหรอคะ ฉันพูดได้เท่านี้แล้วค่ะ <laughs>
ถึงแล้ว เราเราจับฆาตกรได้แล้ว ผมจะติดต่อคุณไปนะ
โอเคค่ะ เจอกันนะคะ คอนโด ลูลูเธอกลับมาแล้ว ทำไมกลับมาช้าขนาดนี้ล่ะ ฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยนะรู้ไหม <laughs> มีเรื่องนิดหน่อยนะ ตามิงเธอได้กินอะไรหรือยัง ฉันยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอะ ตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวฉันไปทำอะไรให้กินนะ ว้าวว้าวดีจังเลย มางั้นเดี๋ยวฉันช่วย เธอน่ะออกไปเลย อย่ามาเกะกะ เอ้า เดี๋ยวเธอทำครัวไหม้หมดหรอก รับทราบ งานรบกวนตามิงด้วยนะจ๊ะ <laughs> งั้นใช้เวลาว่างแบบนี้ให้เป็นประโยชน์หน่อยก็แล้วกัน ต่อสู้กับปีศาจล่าชิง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 แหวโอ้ยตายแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเอง โถ่เว้ย หืม เฮ้ย ถึงสามีผู้ล่วงลับของฉันฉันหวังว่าเมื่อคุณได้เห็นข้อความนี้แล้วจะตอบอะไรฉันกลับมาสักนิด เพื่อที่ฉันได้รู้ว่าคุณตายหรือยัง ฉันอยากจะรีบจัดหาสถานะสามีภรรยาเราสองคนแบบนี้เต็มทนแล้ว ส่งข้อความแล้ว เย้เย้ ลูลูเกิดอะไรขึ้น ทำไมดีใจขนาดนั้น เพราะว่าฉันจะได้หย่ากับเขาแล้วยังไงล่ะ ดีจังเลย ถ้าเธอได้หย่ากับผู้ชายคนนั้น เธอก็ได้แต่งงานกับอาสีไงล่ะ เอ้ยจือเจอไป เขามีคู่หมั้นแล้วไม่ใช่เหรอ เย่เฉินมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าจับฆาตกรได้แล้ว
ใช่ครับเพิ่งจับได้เมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าทำการสอบสวนผมเลยมารับคุณไปด้วย
เอ๊ะ ฉันเข้าไปฟังได้ด้วยเหรอคะ
จริงๆแล้วก็ไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดาที่เราจับฆาตกรได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคุณเลยนะครับที่ข้อมูลเราเยอะขนาดนั้น
จริงๆมันก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานของฉันนะคะ ไม่มีอะไรมากหรอก ห้องสอบสวน เธอเป็นฆาตกรงั้นเหรอ ดูอายุยังน้อยอยู่เลย เธอเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ตายทั้งสามคนเหรอคะ
เธอทำงานที่เดียวกันกับผู้ตายทั้งสามแล้วก็เคยโดนผู้ตายรังแกนะครับ
ฉันไม่ผิด คนที่ผิดคือพวกมันต่างหาก พวกมันตบฉัน ด่าฉัน รังแกฉัน พวกมันสมควรตาย ฉันต้องทำงานแทนพวกนั้นก็เยอะอยู่แล้ว แต่พวกมันก็ยังมาแกล้งฉันอีก คุณคิดว่าพวกมันเป็นคนดีนะหรือไงกัน พวกมันเลวยิ่งกว่าอะไร พวกมันสมควรมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
ถึงแม้พวกเธอจะน่าสงสารมากแค่ไหนแต่คุณก็ต้องยึดมั่นตามหลักของกฎหมายนะครับ
ฉันเข้าใจค่ะ ฉันก็อยากถอนหายใจเป็นล้านๆครั้ง การเป็นมนุษย์นี่มันไม่ง่ายเลยนะคะ
เธอเหมือนคุณอาของฉันไม่ผิดเลย
เอ๊ะ ฉันหน้าตาเหมือนคุณอาของคุณเหรอคะ
เหมือนกันในหลายๆอย่างนะ
งั้นแสดงว่าคุณอาต้องสวยมากแน่ๆเลยค่ะ
คุณอาผมสวยจริงๆ นี่มันเก้าโมงกว่าแล้ว คุณยังพอมีเวลาไหม ผมอยากเลี้ยงข้าวคุณนะ
ได้สิคะ เฉยเฉยเปย
ทำไมฉันส่งข้อความให้เธอไปแต่เธอไม่ตอบล่ะ
ฮะ ฉันมีธุระที่สถานีตำรวจตลอดช่วงบ่ายเลย เลยไม่ได้ดูโทรศัพท์นะ
ขึ้นรถ
ทำไม ฉันรับปากคุณเย่เฉินไปแล้วว่าจะจะไปกินข้าวกับเขา
เธอจะไปกินข้าวกับเขางั้นเหรอ เธอจะไปกินข้าวกับเขาอย่างนั้นเหรอ พวกคุณรู้จักกันเหรอ ลู่ซีเป็นแค่นักศึกษา ทำไมจะรู้จักจือจือเป่ยได้ล่ะ
รู้จักค่ะ จะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าจะพาเขาไปทานข้าวด้วยอะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าคุณใจเป่ยเย่จะยอมไปด้วยหรือเปล่า นายมีสิทธิ์อะไรไม่ทราบ
ชื่อเจอไปช่วยพูดใจมันดีๆหน่อยได้ไหม ในเมื่อคุณไม่ไปงั้นก็แล้วแต่นะ งั้นจะไปกินข้าวกับเย่เฉินสองคนก็ได้
ไม่อนุญาต
ข้าจะไม่สนใจคุณละว่าจะอนุญาตหรือเปล่า ฉันจะไป
ฉันไม่เห็นด้วย
ฉันไม่ได้ขอความเห็นจากคุณ
นี่คลิงคลิงคลิง ขอโทษด้วยนะครับคุณลูก พอดีหน่วยมีเรื่องด่วนพอดี น่าจะเลี้ยงข้าวคุณไม่ได้แล้วล่ะ งั้นผมขอตัวไปเป็นวันหลังนะครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันครั้งหน้านะคะ
แต่มันยังไม่ขึ้นรถอีก ยังบอกว่าจะมีครั้งหน้าอีกงั้นเหรอ ไม่มีทางอะ
โถ่เอ้ย คนประสาทเอ้ย เจอเจอปล่อยคุณนี่มัน
ตุบ
ฮะ เจอเจอปล่อยคุณเป็นบ้าไปแล้วงั้นเหรอ
ฉันไม่อนุญาตให้เธอมาเจอเย่เฉินอะไรนั่นอีก
เกี่ยวอะไรด้วยอะ
เพราะจะเป็นผู้ชายของเธอยังไงล่ะ แต่ยังเป็นผู้ชายคนแรกของเธอด้วยนะ
เป็นคนแรกแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนสุดท้ายนี่นะ
หืม
อืมอืมอะ